ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆไปดูการปลูกมันสำปะหลังในแปลงสวนปาล์มของน้าโต้ง วันนี้ก็ประมาณวันที่ สิบแปดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพื่อนๆน้าโต้งได้เลิกปลูกปาล์มในแปลงสวนปาล์มเพราะว่าปาล์มของน้าโต้งเนี่ยอายุยังเล็ก ยังเล็กทำให้มีพื้นที่ว่างระยะว่างระยะห่างของของต้นปาล์มเนี่ย ก็ยังยังปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังปลูกอะไรดีสักสองสามปีกว่าที่ปาล์มเราจะให้ผลผลิตนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้น้าโต้งจะพามาดูว่า เดี๋ยววันนี้น้าโต้ง <coughs> เดี๋ยววันนี้น้าโต้งจะพามาดูว่าการปลูกปลาไอ้ปลูกมันสำปะหลังในสวนปาล์มก็จะปลูกกันยังไงและวิธีการปลูกน้าโต้งน่ะปลูกแบบไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้น้าโต้งมาเพื่อนๆมาดูการเสียบปลูกมันสำปะหลังในแปลงสวนปาล์มของน้าโต้งนะหลังจากที่เตรียมน้ำเสร็จระบบน้ำเสร็จนะครับเพื่อนๆตัดต่อสายเรียบร้อยเสร็จแบบนี้แบบนี้นะหลังจากที่น้าโต้งอ่าแปรดิน ไถผู้ไถผันสามแปรแล้วก็ชักล่องนะก็ มาเปิดน้ำเดินระบบน้ำให้แบบนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยเปิดน้ำ เนี่ย เนี่ยก็เปิดน้ำมาอยู่ชุ่มๆนะ ก็ใช้ได้นะครับเพื่อนๆนะดูน้ำ ลัดเราไปในสวนปาล์มนะเขาบอกของน้าโต้งทุกแปลงถ้าไม่มีน้ำหยดเนี่ยเราก็จะไม่ปลูกนะครับเพื่อนๆอืมตอนนี้คนงานก็มาเสียบมาถอนกันอยู่นะ ออกไปครับ ตัวงอกอย่างดีเลยเนี่ย ถ้าทางจะหัวดียุดินใหม่นี่ไม่ได้ปลูกมันนานแล้วด้วย ข้าวโพดว่างมาว่างมาสองปีสามปีอ่ะ ชุ่มๆนี่คุมหญ้าได้นี่หัวเนาะ ออกแล้วสองร้อยตันได้แน่สี่สิบไร่ ไร่ละห้าตัน
โอ้ยได้อยู่แล้ว
<laughs> ไร่ละห้าตันนี่นะยังไงก็น่าจะนี่นะ อืม
แปลงนู้นด้วยนะ
ก็ทั้งหมดอะตีไปสี่สิบไร่อะ ทุกทุกแปลงที่ขุดเนี่ยไอ้ที่ปลูกเนี่ย ไร่ละห้าตันขอสองร้อยตัน <laughs> ไม่โลภหรอกขอห้าก่อน
เอาห้าก่อนนี้
เออเอาห้าห้านี่ของตายเลยแหละ
จะจะได้ทองเนี่ยระยองจะได้สิบตัน
ฮะถ้าสิบกว่าตันนี่มันต้องแปดเดือนขึ้นเนาะ อืม นี่เดี๋ยวครับเพื่อนๆก็จะเปิดแล้วระยะห่างก็คือเก้าสิบเซนนะก็คือระบบน้ำเอ้ยดูที่น้ำหยดนี่นะ มันห่างสามสิบเซนเราเว้นกันก็จะเป็น เป็นในสองก็จะเป็นเก้าสิบเซนพอดี นี่นะครับ น้องก็ปลูกกันอยู่ น้ำแปลงเนี่ยเราก็ใช้น้ำน้ำจากระบบโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อนๆ เดินทั่วแปลงเลยนะสี่สิบไร่ไม่ว่าจะเป็นไอ้นี้ก็ อ่านะต้องถึงเจาะบ่อใหม่เพื่อ ให้ปลูกมันได้โดยเฉพาะ นี่นะครับเพื่อนๆท่อนพันธุ์ของน้าโต้งก็ประมาณสักสามสิบเซนนะแล้วก็น้าโต้งก็ไม่ชุบแช่ท่อนพันธุ์นะครับเพื่อนๆเปิดแค่น้ำให้ชุ่มๆนะอย่างเงี้ย รับประกันดกงอก นี่นะครับเพื่อนๆก็คือ การปลูกมันสำปะหลังในแปลงสวนปาล์มของน้าโต้งนะ นี่นะครับ ก็สลับกันไปแล้วแต่ว่าท่อน้ำเนี่ยของของ ของแปลงของมันสำปะหลังนี่จะเดินต่างหากจากสวนปาล์มนะ เราจะแยกกันเพราะว่าช่วงนั้นเราก็จะเก็บหลังจากหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังได้แล้วเราก็จะเก็บท่อนะครับเพื่อนๆจะเก็บท่อเก็บสายยางนะครับเพราะว่ารถต้องเราต้องวิ่งทำงาน นี่นะครับนี่ก็เป็นการสร้างรายได้ระหว่างที่เรารอ เรารอผลผลิตของสวนปาล์มนะครับเพื่อนๆ เรารอผลผลิตของสวนปาล์มเนี่ยเราก็ ปลูกมันสำปะหลังรอ